เค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Infinity Blade นะครับ ก็จะ เล่นตั้งแต่แรกนะครับ ก็เป็น First Touch ก็ไม่ได้เรียกว่า First Touch ครับ เพราะเล่นมาตั้งแต่ Infinity Blade ภาค 2 และภาค 3 เอ้ย ภาค 1 นะครับ ก็ไม่รู้ว่าอันนี้กราฟิกก็ใช้ได้นะครับ ว่าเขาบอกว่ามันเนื้อเรื่องมันก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันครับ ส่วนการ control ก็เหมือนเดิมครับ สไลด์สไลด์ไปสไลด์มาครับ ตัวนี้ชื่อ แม็กซ์สกอตเหรียญ ผมหลบผ่าต้องบล็อกเอาไว้ก่อน ตั้งหลักครับ แล้วก็ค่อยปัดไปเรื่อยๆ เสร็จ ตุ้ม ปิ้ง เรียบร้อยครับ ฟัน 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 ยังไม่ตายครับ แค่ครั้งแรก อันนี้แค่ครั้งแรกครับ พวกเราต้องพยายามปัดนะครับ ภาคนี้ก็เพิ่มเอฟเฟกต์มาก็คือ อะไรครับ สะเก็ดไฟ สะเก็ดไฟครับ เวลาฟันผู้ต่อสู้ครับ ก็จะมีสะเก็ดไฟขึ้น นะครับ จะมีสะเก็ดไฟกระเด็นนะครับ เหมือนเหล็กกระทบกับเหล็กก็จะมีสะเก็ดไฟออกมาครับ ก็ เพิ่มความเป็นจริงเข้าไปหน่อย ส่วนตอนนี้ผมก็ใส่แหวนสายฟ้าอยู่นะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็เล่นมาแล้ว นิดนึงก็เลย ได้ตังค์ครบก็เลยซื้อครับ ชนะแล้ว แทงหัวเรียบร้อยลงไปนอน เพราะเรา master ultrasonic แล้วครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้ครับ อ๋อใช่ครับ ภาคนี้ก็จะไฮเทคกว่าภาคก่อนๆนะครับ พวกเราจะมีเพื่อน2คนครับ พวกเราสามารถเปลี่ยนเป็นผู้หญิงและผู้ชายได้ครับ ก็แล้วแต่ด่านว่ามันให้เล่นเป็นใครนะครับ เมื่อกี้พวกเราได้ตังค์มาสัก600มั้งครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ บลูสลี <laughs> Fuck yeah ตุ้ม Fuck yeah ฮึบ อ้าว อ๋อ ปารีไม่ได้ครับ ท่าแรง อึจุบ หลบ อึจุบ ผมไม่ค่อยชอบเล่นกับพวกมีดคู่เล็กนะครับ dagger อะไรประมาณนี้ มัน ไอ้นี่ครับ สายฟ้าตุ้ม สายฟ้านี่ก็จะเป็นท่าที่เอาไว้ลดเลือดเขาต่อเนื่องครับ เนี่ยครับ 6 6 6 6 6 6 ลดไปเรื่อยๆครับ แล้วก็จะมีธาตุไฟ ธาตุน้ำแข็ง ธาตุน้ำแข็งทำให้มันช้าลงครับ ลบ แทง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  ตอนนี้พวกเราก็เหลือแค่ต้องทำ scratch 2ครั้งนะครับ ถ้าทำ scratch 2ครั้งได้ พวกเราก็ชนะ เอเป็นไงล่ะ ตุ้ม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  เย้ มาแล้ว fucker เตียวเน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 ียว ครับผมก็จะอัปเกรด Health นะครับ มันจะ Regeneration ทุกครั้งนะครับ หลังจากการต่อสู้ กดผิดครับ ต้องย้ายไอ้นั่น นะครับผมก็จะอัปเกรด shield นะเพื่อจะได้ Super Attack ครับไปกัน ผมเป็นคนที่ชอบกอไม่ชอบดูอะไรมากเมื่อกี้ก็จะมีดาบได้นะครับ ได้ดาบมาครับ ก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ